สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับโฉมหน้าครม.ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นถูกมองว่าเป็นครม.เกรด B นะครับเพราะว่าคนเกรด A ที่ทางกรรมการบริหารพรรคได้ติดต่อเชื้อเชิญมาร่วมเป็นคณะรัฐมนตรีนั้นปฏิเสธไปเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่าการที่คนกลุ่มนี้ปฏิเสธเพราะว่ามีแรงกดดันทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือภายในพรรคเพื่อไทยเองที่เมื่อเข้ามาแล้วอาจจะไม่มีอิสระมากพอในการทำงานส่วนภายนอกพรรคก็คืออำนาจนอกระบบที่กดดันกลุ่มคนเหล่านี้นะครับทำให้โฉมหน้าของ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นจึงดูไม่สมค่าสมราคาที่คุยไว้สักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือตั้งครม.ของพรรคเพื่อไทยนั้นก็เต็มไปด้วยเงื่อนไขที่มีแรงกดดันไม่น้อยนะครับทั้งแรงกดดันภายในภายในแรงกดดันภายนอกรวมทั้งสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนั่นก็คือเรื่องของการเข้ามาแก้ไขไม่ใช่แก้แค้นรวมทั้งการไม่ได้ทำเพื่อคนกลุ่มเดียวแต่ทำเพื่อคนส่วนรวมด้วยสัญญาประชาคมนี้เองหรือไม่นะครับที่ทำให้แกนนำคนเสื้อแดงหลายคนที่ออกกรำศึกต่อสู้กันมาจนกระทั่งนำชัยชนะมาให้กับพรรคเพื่อไทยนั้นสุดท้ายแล้วไม่มีแกนนำคนเสื้อแดงคนใดเลยที่ได้เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับหลายคนก็มองเหมือนกันนะครับว่านี่เป็นการส่งสัญญาณหรือไม่ว่าคนเสื้อแดงอาจจะถูกปฏิเสธจากกลุ่มอำนาจในพรรคเพื่อไทยหรือไม่หรือจะเป็นไปเหมือนสุภาษิตไทยที่ว่าเสร็จนาฆ่าโคศึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือไม่นะครับคนที่จะมาอธิบายความรู้สึกนี้ได้ดีก็น่าจะเป็นแกนนำคนเสื้อแดงนะครับรายการ Hot Topic วันนี้เราจะพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยและแกนนำคนเสื้อแดงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ยินดีครับ
คงจะมีเหตุผลหลายๆเหตุผลนะครับที่คุณณัฐวุฒิได้รับคำอธิบายจากพรรคเพื่อไทยแน่นอนเหตุผลที่บอกว่าถ้าเกิดตั้งแกนนำคนเสื้อแดงเป็นรัฐบาลแล้วอาจจะเป็นการเผชิญหน้าอาจจะเป็นภาพของครม.ต่างตอบแทนอาจจะทำให้มีประเด็นที่มีการถกเถียงกันอีกเพราะงั้นก็เลยอาจจะไม่มีคนเสื้อแดง ร่วมครม.ชุดนี้เป็นคำอธิบายที่รู้สึกอย่างไรครับ
จริงๆต้องเรียนก่อนว่ามีการสื่อสารกันน้อยมากนะครับระหว่างพวกผมซึ่งเป็นแกนนำคนเสื้อแดงที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยกับ
ครับ
คณะกรรมการบริหารพรรคผู้มีสิทธิ์ขาดอำนาจเต็มในการพิจารณา แต่ว่าเมื่อเหตุผลอธิบายถึงความจำเป็นทางการเมือง ก็ถือว่าเราเคารพการตัดสินใจนี้
ครับ
เพราะผมได้แสดงท่าทีมาโดยตลอดนะครับว่าเราไม่ได้เรียกร้องหรือไม่ได้ต่อรองกดดัน
อืม
ตำแหน่งแห่งที่ใดๆ
ครับ
ถ้าสุดท้ายกรรมการบริหารพรรคมีมติอย่างไรเราอยู่ในระบบพรรคการเมืองก็ต้องเคารพตามนั้น
ครับ
แล้วทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไป
อืมครับกระแสข่าวที่ออกบอกว่ามีกลุ่มอำนาจในพรรคเพื่อไทยไม่ต้องการให้แกนนำคนเสื้อแดงเข้ามามี บทบาทหรือว่ามามีอิทธิพลอยู่ในพรรคจนเกินไป อันนี้เป็นเป็นอย่างนั้นไหมครับ มาจากเหตุผลนั้นด้วยหรือเปล่า
คือ คำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ารายงานข่าวตามหน้าสื่อสารมวลชนเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลาย แต่เอาเป็นว่าผมพูดชัดเจนว่าเราเคารพในมติกรรมการบริหารพรรคเท่านั้น
อืม อืม
ส่วนความคิดเห็นของบุคคลอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่รับฟัง
อืม
แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ความสำคัญ
ครับ
สิ่งที่พวกผมเดินมาผมเดินมาท่ามกลางการต่อสู้
อืม
แล้วจนถึงวันนี้ผมยืนยันว่าการต่อสู้ก็ยังคงดำรงอยู่สถานการณ์ใหญ่ของประเทศยังคงเป็นสถานการณ์ต่อสู้ทางการเมือง
ครับ
ไม่ใช่ช่วงฮันนีมูนหอมหวานอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมถือว่าตราบใดก็ตามที่เรายังยืนร่วมทางกับประชาชน เราก็จะเดินหน้าร่วมกันต่อไป
ครับครับแต่ว่าเป็นเป็นคำอธิบายที่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกน้อยใจไหมครับคำอธิบายที่กำลังอธิบายตอนนี้
ไม่ฮะเพราะว่าอย่างผมเรียนว่าพี่น้องประชาชนที่สู้ร่วมกันมาเนี่ยเขาเอาใจช่วย
ครับ
หลังจากที่มีข้อสรุปจากทางพรรคอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับหลายคนก็โทรมาแสดงความรู้สึกต่างๆนานา
อืม ครับ อืม
ผมก็ต้องคอยอธิบายคอยปลอบใจ
ครับ
บางคนก็ร้องห่มร้องไห้
อืม
ผมเองก็สะเทือนใจไปด้วย
ครับ
แต่ว่าได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคุณจอมวันนี้ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า
อืม
เมื่อเราเข้ามา ในกระบวนการของพรรคการเมือง
ครับ
ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจเคารพในกระบวนการจัดการของพรรคการต่อสู้ของเราดำเนินต่อ
ครับ อืม
พวกผมยังอยู่ที่เดิม
ครับ
และเราก็ยังจับมือแล้วก็ต่อสู้ร่วมกันต่อไปตราบใดที่บ้านเมืองนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นตำแหน่งใดพวกผมก็ยังเป็นคนเสื้อแดงอยู่
อืมแต่ว่าการต่อสู้ในในระบบเมื่อได้ต่อสู้นอกระบบมาแล้วแล้วก็เมื่อได้ ได้อำนาจมาแน่นอนการต่อสู้ในระบบก็น่าจะทำให้การต่อสู้นั้นบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นไม่ใช่เหรอฮะ
ผมเคยพูดที่นี่ครับผมจำได้หลังจากออกจากเรือนจำมาใหม่ๆว่า
ครับ
หลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง
ครับ
ตอนพูดในก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
อืม
ผมหวังใจว่าอำนาจรัฐที่มาจากประชาชนจะช่วยแบ่งเบาภาระในการต่อสู้ของประชาชน
ครับ
คือหมายความว่าเมื่อประชาชนจัดตั้งรัฐบาลของเราขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรจะแบกทุกอย่างไว้บนสองบ่า
อืม
แต่รัฐบาลนั้นต่างหากที่จะต้องดำเนินการ
ครับ
จัดการประเทศ ให้เป็นประชาธิปไตยแก้ปัญหาทางการเมืองซึ่งเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งตลอด
ครับ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยให้มีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรม
อืม
ผมเรียกร้องต่อรัฐบาล แล้วก็จะต้องเรียกร้องต่อพรรคเพื่อไทย
ครับ
ว่า ทันทีที่เริ่มบริหารเนี่ย นโยบายต่างๆที่ได้สัญญาไว้กับประชาชนผมเองไปปราศัยหาเสียงทุกที่ก็เอานโยบายของพรรคไปเน้นย้ำอธิบาย
ครับ
เหล่านี้ต้องทำให้ได้
อืม
แน่นอนต้องใช้เวลาต้องใช้กระบวนการ
อืม
แต่ต้องให้ประชาชนเห็นความคืบหน้า
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นอกเหนือจากการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องแล้ว ต้องไม่ลืมว่า ประชาชนจำนวนมากมอบความไว้วางใจให้กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ถูกต้องในประเทศไทย ให้กลับมา
อืม
ยืนอยู่บนวิถีทาง
ครับ
ประชาธิปไตยต้องทำให้บ้านเมืองนี้ปกครองโดยยึดหลักนิติธรรมเป็นที่ตั้ง
ครับ ครับ
ต้องพูดกันถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ต้องพูดกันถึงเรื่องการเยียวยาผู้สูญเสียผู้เสียหายจากเหตุการณ์ต่อสู้ทางการเมืองตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาต้องพูดถึงเรื่องการชำระสะสางข้อเท็จจริง
ครับ
เหล่านี้ครับถึงจะเป็นการแก้ปัญหาของประเทศ
ครับ
เพราะ ถ้าทุกนโยบายเดินหน้าได้
อืม
แต่ปัญหาการเมืองยังอยู่ที่เดิมเนี่ย
อืม
สุดท้ายรัฐบาลชุดนี้ก็จะมีอันเป็นไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าชัยชนะในเชิงนโยบาย เดินไปพร้อมๆกับชัยชนะทางการเมืองสุดท้ายประชาชนทั้งประเทศ ก็จะได้ประโยชน์
อืมครับคุณณัฐวุฒิรู้สึกอย่างไรกับการที่ไม่ให้คนแกนนำคนเสื้อแดงเป็นเป็นรัฐมนตรีหรือว่าร่วมคณะรัฐบาลด้วยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแกนนำคนเสื้อแดงแต่ละคนเนี่ยมีตำหนิก็คือถ้ามาก็จะเหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งของที่มีตำหนิแต่ในขณะที่คนเสื้อแดงก็ภูมิใจในบาดแผลตัวเองต่อสู้จนทำให้เพื่อไทยชนะมาแต่บาดแผลเหล่านั้น คนในพรรคเพื่อไทยมองว่าเป็นรอยตำหนิในการตั้งรัฐบาลรู้สึกอย่างไรครับ
คือคนในพรรคเพื่อไทยจะมองอย่างไรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ
แต่สำหรับผมผมภาคภูมิใจในทุกบาทก้าว ที่ร่วมทางมากับคนเสื้อแดง แน่นอนครับนักรบย่อมมีบาดแผล
อือฮึ
คดีความการถูกจองจำการถูกใส่ร้ายการถูกกล่าวหาเป็นเรื่องที่นักต่อสู้ทางการเมืองทุกคนต้องเจอ
ครับ อือฮึ
แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจ
ครับ
พวกผมเดินอยู่บนเส้นทางที่ พลาดก็ตายพ่ายก็คุก
อือฮึ
แต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำถูกต้อง
อือฮึ
แม้ว่าเราอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่เดินเอาอกไปแตะเส้นชัย แต่ซากร่างของเราอิสรภาพของเราที่กองเอาไว้
ครับ
จะทำให้คนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ก็เป็นไปได้หลังจากนี้
ครับ
เขาเดินไปถึงนั่นเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ
อืม ถึงแม้ว่าทางพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตั้งแกนนำคนเสื้อแดงเป็นครม.ก็ตามแต่ว่าครม.ยิ่งลักษณ์หนึ่งก็ถูก ถูกกล่าวหาว่าเป็นรัฐบาลต่างตอบแทนด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีข้อไม่สมหวังอยู่ไม่น้อยสำหรับหน้าตาของครม.รู้สึกอย่างไรครับ
ผมไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์หรือสรุป หน้าตาของรัฐบาลผ่านตัวบุคคล เพราะว่าระบบพรรคการเมืองมันก็เป็นอย่างนี้ครับเอาประชาธิปัตย์มาบริหารกี่รอบเนี่ยก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในมุมนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าคนที่เข้ามาสู่การเมือง ก็เป็นตัวละครที่ เข้ามาอยู่ในระบบพรรคผ่านการเลือกตั้ง
อืม
มีกลุ่มมีฝ่าย ก็เป็นเช่นนี้
ครับ
เรา วิเคราะห์กันอย่างนี้ไม่ได้ เพราะ เราต้องดูเพียงว่ารัฐบาลชุดนั้นมาอย่างถูกต้องชอบธรรมตามวิถีทางประชาธิปไตยหรือไม่
ครับ
เมื่อรัฐบาลมาจากประชาชน ก็เป็นอำนาจโดยชอบ
ครับ
ที่พรรคการเมืองผู้ได้รับความไว้วางใจจะจัดสรรหน้าตามาบริหาร ส่วนจะทำแล้วเกิดผลประโยชน์ประชาชนยอมรับหรือไม่อย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วใครจะตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบกันที่
ครับ
ผลของการทำงานที่กระบวนการของการบริหารผมยกตัวอย่างง่ายๆ ในรอบหลายปีที่ผ่านมาเรามีครม.ที่หน้าตาดีที่สุดอยู่ชุดหนึ่งถ้าเอาหน้าตากันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือครม.ของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ แต่ครม.ชุดนั้นเนี่ย
ครับ
ที่มามาจากการรัฐประหาร แม้ว่าคนที่อยู่ในครม.มีผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจมีอดีตปลัดกระทรวงมากมาย
อือฮึ ครับ
มีบุคคลที่สังคมชัยโยโห่ร้องว่าเป็นคนดีมานั่งรวมกัน แต่สุดท้ายคำอธิบายครม.ชุดนี้ก็เป็นเพียงครม.ขิงแก่
ครับ
ที่ไม่ได้ทิ้งผลงานอะไรเอาไว้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเมื่อรัฐมนตรีในครม.ของคุณยิ่งลักษณ์หนึ่ง ได้ ถูกกระบวนการ ต่างๆทำให้ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วสังคมก็ควรจะให้โอกาสแล้วก็รอดูต่อไป
ครับ
ทำดีก็ชมเชยไม่ดีวิพากษ์วิจารณ์
อือฮึ
ทุจริตคอร์รัปชันก็ตรวจสอบเปิดโปง
ครับ
นี่เป็นเรื่องปกติ
ครับเอาละครับพักสั้นสักครู่นะครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
การที่เราจะวิจารณ์อะไรเราก็ต้องมีคำอธิบายที่หนักแน่นพอ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องร่วมกันเปลี่ยน attitude ของสังคม แขกสนับสนุนให้มีการแก้กฎหมายการทำแท้งให้เป็นไปได้อย่างถูกกฎหมาย ผู้หญิงกำลังลดทอนศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นวัตถุแห่งการจับจ้อง เป็นวัตถุทางเพศ แล้วการเป็นเกย์มันคือการเป็นกบฏในระดับที่ลงลึกที่สุด radical ที่สุด ที่สุดแล้วที่นั่งเขียนนั่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ก็ด้วยความรู้สึกที่เราอยากเห็นสังคมที่เราอยู่อะ ดีขึ้น
คอมเมนต์ทุกเหตุการณ์ทุกความเคลื่อนไหว ด้วยแนวคิดและเหตุผล ทิศทางการเมืองภาวะเศรษฐกิจสถานการณ์โลก Thais look to the supernatural รู้สึกว่าถูกกีดกันออกจาก anarchist anarchist ก็คืออนาธิปไตยเนี่ยนะ กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ Voice TV
รายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ ณัฐวุฒิสายเกลือนะครับ แกนนำคนเสื้อแดง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย คนที่ถูกคาดหวังว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีในกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนะครับ ในครม.คุณยิ่งลักษณ์แต่สุดท้ายก็พลาดโอกาสนั้นไปด้วยเหตุผลต่างๆ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันอยู่เหมือนกันนะครับ นับจากนี้ไปขบวนการคนเสื้อแดงจะเป็นอย่างไรข้อเรียกร้องเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงในหลายๆเรื่องก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนตัวบุคคลในส่วนของราชการนะครับผบ.ทบ.อธิบดี ดี เอส ไอ หรือแม้แต่เรื่องของผบ.ตร.นั่นคงเป็นข้อเรียกร้องของคนเสื้อแดงในรัฐบาลเพื่อไทยไหมครับ
ผมว่าต้องเอาหลักการใหญ่มาว่ากันก่อนหลักการใหญ่อย่างคืออย่างที่ผมพูดไปรัฐบาลเดินหน้านโยบายเศรษฐกิจนโยบายปากท้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเช่นน้ำท่วมของแพง
ครับ
อันนี้เดินให้เต็มที่ทำให้สุดตัว แต่การทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ก็หมายความว่าจะต้องทำให้ประเทศนี้ เดินไปด้วยหลักนิติธรรม
อืม
หลักนิติธรรมเนี่ยต้องพูดกันตั้งแต่กฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ
ครับ
คือรัฐธรรมนูญ กฎหมาย ที่จะเดินไปด้วยกระบวนการหลักนิติธรรมเนี่ย เขาบอกว่าต้องเป็นกฎหมายที่ถูกร่างโดยบุคคลผู้เคารพในกฎหมายนั้น
ครับ
แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างขึ้นมาโดยอำนาจของกลุ่มคนที่ฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วเห็นว่าการรัฐประหารเป็นเรื่องของความชอบธรรมเพราะฉะนั้นบ้านเมืองนี้จะเป็นนิติธรรมภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มิได้
ครับ อืม
แล้วยังมีมาตราสามร้อยเก้า ที่ระบุ
อืม
เปิดโอกาส เคลียร์ปัญหาเคลียร์ความผิด
ครับ
ให้กับการกระทำทั้งก่อนหน้าแล้วก็ลับหลัง รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร อย่างนี้ มีปัญหา
อืม
ประการต่อมาก็คือเมื่อเราพูดถึงหลักนิติธรรม นั่นต้องหมายรวมถึงการอำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับทุกคนทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม
ครับ
ก็ต้องดูว่าบ้านเมืองนี้ที่ผ่านมามีปัญหาอะไรที่เป็นบาดแผลลึกอยู่ในสังคมบ้าง แล้วเราจะจัดการให้เกิดหลักนิติธรรมอย่างไรเช่น ถ้าเรามีคดีความฉกาจฉกรรจ์เป็นประวัติศาสตร์ ว่าประชาชนมาถูกฆ่าตายกลางเมืองหลวงเก้าสิบเอ็ดชีวิต แล้วจนป่านนี้คดีความยังไม่มีความคืบหน้า หัวหน้าพนักงานสอบสวน
ครับ
เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่เข้าไปนั่งประชุม
อืม
แล้วก็ออกคำสั่งให้มีการปฏิบัติการทางทหาร แล้วเอาคนคนนี้ มาตรวจสอบ มาดำเนินคดีมาชำระความยุติธรรม
ครับ
นี่เดินไปด้วยหลักนิติธรรมหรือไม่
อืม
เรื่องนี้ก็ต้องพูดคุยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าบ้านเมืองเนี่ยเดินไปตามหลักนิติธรรมเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาว่าจะโยกย้ายคนนั้นได้หรือไม่ได้
อืม อืม ครับ
ใครเป็นคนของใคร
ครับ
บ้านเมืองถ้ายึดกติกาไม่ใช่ยึดตัวบุคคล
ครับ
อริสโตเติลพูดไว้ตั้งเป็นพันๆปีนะฮะ ว่าการปกครองเนี่ย มันไม่ปกครองโดยปุถุชนไม่ได้
อืม
มันต้องปกครองด้วยกฎหมาย
นั่นหมายถึงว่ารัฐบาลเพื่อไทยก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องอะไรไปก่อนส่วนเรื่องของ
ต้องทำฮะ มิได้
นโยบายในหลักการ
ไม่ใช่ทำไปก่อนทำพร้อมๆกันได้
อ่าฮะ
คือนโยบายทางเศรษฐกิจนโยบายปากท้องว่าไป
ครับ
แต่กระบวนการจัดการและแก้ไขปัญหาทางการเมือง
อืม
ก็เริ่มต้นไปพร้อมกันได้
ครับ
อันนี้ต้องใช้ขีดความสามารถในทางการบริหาร
ครับ อืม ครับ
ผมจะเรียกร้องต่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ว่าเมื่อตกลงใจจะให้คอปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความปรองดองต่อไปไม่มีปัญหาเราเคารพและพร้อมให้ความร่วมมือ
ครับ
แต่คู่ขนานกันเนี่ยรัฐบาลจะต้องตั้งคณะกรรมการ เยียวยา
อืม
ผู้ได้รับความสูญเสีย
ครับ
ผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตผู้ถูกคุมขัง
อืม
กิจการห้างร้านต่างๆอันนี้ทำคู่กันไปได้เลย
อืม อืม
ไม่ต้องรอคอปตรวจสอบ
ครับ
จนเสร็จเรียบร้อย กรรมการชุดนี้ควรจะเกิดขึ้นโดยเร็ว แล้วก็ควรจะทำงานโดยเร็วเช่นเดียวกันให้ได้ผลสรุปออกมาแล้วลงมือเยียวยาทันที
อืม ครับ แต่ไม่ได้มีแต่ไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาว่าจะโดยเร็วคือสามเดือนห้าเดือนไม่จำเป็น
คงไม่ได้กำหนดกรอบเวลาอย่างนั้นแต่ว่ามันรอช้าไม่ได้
ครับ อืม
แน่นอนการชุมนุมปีที่แล้วเป็นการชุมนุมของคนเสื้อแดงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาของประเทศ ถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้ให้คลี่คลายลงอย่างถูกต้องยุติธรรมเนี่ย
อืม
ปัญหานี้จะไม่มีทางยุติลงได้เลย
ครับครับ
ประการต่อมาเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเล่าต่อเนื่องนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
สิ่งที่คนเสื้อแดงจะต้องทำ แล้วจะต้องเดินต่อทันทีก็คือ แกนนำทั้งหลาย จะต้องมานั่งพูดคุยกัน
อืม
กำหนดยุทธศาสตร์
ครับ
ให้สอดรับกับสถานการณ์
อืม
แล้วจะต้องทำงานจัดตั้ง
ครับ
ทำงานความคิด
อืม
กับพี่น้องประชาชนในเครือข่ายทั่วประเทศต่อไป
อืม
คนเสื้อแดงจะหยุดเคลื่อนไหวไม่ได้
อืมครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะออกมาชุมนุมใหญ่เดินขบวน
อืม ครับ
รูปแบบอาจจะเป็นจัดโรงเรียนจัดเวทีปราศัยตามต่างจังหวัดหรืออื่นๆนี่เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน
อืมครับ อืม คนเสื้อแดงจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เรียกร้องผลักดันในส่วนที่เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินในรัฐบาลหรือในการเมืองไหมครับ มันจะต้องเรื่องของการทำงานของรัฐบาล
ก็จะมีหน้าที่ในการสังเกตการและตรวจสอบ
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
ส่วนจะเรียกร้องผลักดันเนี่ยผมคิดว่าถ้านโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาปากท้องของพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ทุกอย่างทำได้จริงเนี่ย
ครับ
ประเทศมันไปลิ่วแล้ว
อืมครับ
ก็เหลือแต่ว่าการแก้ไขปัญหาทางการเมือง
อืม
ซึ่งผมยืนยันว่าสำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
อืมครับ
ตราบใดก็ตามที่สภาพทางการเมืองไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
อืม
ไม่ว่ารัฐบาลจะแข็งแรงแค่ไหน
อืม
ก็มีโอกาสที่จะถูกอำนาจนอกระบบโค่นล้มลงไปได้อีก
ครับ
ทีนี้พรรคเพื่อไทยโดยรัฐบาลชุดนี้ ต้องตระหนัก และรับรู้ว่า ท่านอย่ามัวมองหน้าคนในพรรคกันเลย ว่าใครหน้าตาดีหน้าตาไม่ดี
อืม
ขอให้ท่านหันมามองหน้าประชาชนที่เลือกท่านเข้ามา
ครับ
ประชาชนที่เลือกท่านเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังให้ท่านเอาอำนาจนี้ไปสยบยอมต่ออำนาจนอกระบบใดๆเขาไม่ได้คาดหวังให้ท่านเอาอำนาจนี้ไปเกี้ยเซีย
ครับครับ อืม
ไปสมยอมซูเอีย
อืม อืม
กับอำนาจนอกระบบที่ไหน
ครับ ครับ
เขาต้องการให้ท่านใช้อำนาจรัฐที่ถูกต้องชอบธรรมจากประชาชน แก้ไขประเทศนี้
อืม
ให้เป็นประชาธิปไตยแล้วสร้างสันติภาพอย่างแท้จริง
ครับ ครับ จะมีหลักประกันอะไรหรือจะมีอะไรที่จะยืนยันว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลเพื่อไทยไม่ถูกครอบงำโดยโดยอำมาตย์หรืออำนาจนอกระบบ
ผมคิดว่า ผ่านสถานการณ์มา สี่ห้า ปี
อืม
แล้วยังมีประชาชนเกือบ สิบหก ล้านคนประกาศตัวยืนเคียงข้าง
ครับ
น่าจะเป็นพลังเพียงพอให้พรรคเพื่อไทยกล้าที่จะทำการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศ
อืม ครับ
ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเราไม่ได้เรียกร้องการสู้รบการฟาดฟันกันทางการเมืองเราเรียกร้องสันติภาพ
ครับ
แต่สันติภาพจะเกิดขึ้นได้ต้องไร้การกดขี่
อืม
ตราบใดที่ยังมีการกดขี่
ครับ
จะไม่มีทางเกิดสันติภาพอย่างแน่นอน
อืม นั่นหมายถึงว่าคนเสื้อแดงถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยประเด็นที่คนเสื้อแดงยังคงพูดถึงเรียกร้องและก็ยังคงเรียกร้องให้มีการแก้ไขก็คือเรื่องสองมาตรฐานเรื่องไพร่เรื่องอำมาตย์อันนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นคนเสื้อแดงอยู่ใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับ
ครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนว่าถ้าบ้านเมืองมันไม่เดินไปด้วยหลักนิติธรรมเนี่ย
อืม
การกดขี่ดำรงอยู่
ครับ
แล้วเมื่อการกดขี่ดำรงอยู่สันติภาพไม่มีทางเกิดขึ้นได้
ครับคิดอย่างไรที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็มีแนวคิดในการที่จะตั้งโรงเรียน จะเรียกว่ามีคนบางคนบอกว่าโรงเรียนอำมาตย์เพื่อจะมาสู้กับโรงเรียนไพร่แล้วก็คงจะมี ขบวนการของคนสีฟ้าอะไรต่างๆออกมาต่อสู้เหมือนกันมีโรงเรียนการเมืองคล้ายๆกับยุทธศาสตร์เดียวกับที่คนเสื้อแดงทำมันจะนำไปสู่การต้องเผชิญหน้ากันรุนแรงไหมไหมครับในอนาคตถ้าเป็นแบบนี้
ฮะ คือผมคิดว่าใครจะทำอะไรก็เป็นเสรีภาพ
ครับ
แต่ผมกำลังมองว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ เข้าใจสถานการณ์ผิด แล้วตีโจทย์ ของการทำงานพรรคการเมืองเนี่ย ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิง ประเด็นเนี่ยไม่ใช่ว่าประชาธิปัตย์จะตั้งมวลชน
อือฮึ
อย่างไรประเด็นไม่ได้หมายความว่าจะต้องตั้งโรงเรียนเหมือนเสื้อแดงทำ ประเด็นคืออุดมการณ์สูงสุดของประชาธิปัตย์คืออะไร
อืม
คุณศรัทธาเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงหรือเปล่า คุณศรัทธาในประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่ตรงนี้ต่างหาก
ครับ
ที่ผ่านมามันอธิบายว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้ยืนอยู่กับประชาชน ประชาธิปัตย์ไม่ต่อต้านการรัฐประหารแต่ยืนอยู่ในมุมมืดแล้วออกมารับประโยชน์เมื่อสถานการณ์สุกงอมอย่างที่สุด
ครับ
เก้าอี้นายกรัฐมนตรีของคุณอภิสิทธิ์มาจากไหนทุกคนทราบดี เหล่านี้ต่างหากเป็นเรื่องที่ต้องแก้
ครับ
วันนี้เนี่ย ความรับรู้หรือสำนึกทางการเมืองของประชาชนเนี่ยมันไม่ได้มาจากโรงเรียนที่เราไปเปิดแล้วครับ มันมาจากสถานการณ์จริงประเทศไทยเป็นโรงเรียนโรงใหญ่เรื่องประชาธิปไตย
ครับ
ของทั้งคนไทยและคนทั้งโลกที่เขามองเข้ามา
อืม
วันนี้ทั่วโลกเขาสนใจว่าสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยจะเดินไปหยุดณจุดใด
ครับ
เราจะเป็นประชาธิปไตยกันจริงๆหรือสุดท้ายขบวนการประชาธิปไตยจะพ่ายแพ้และถูกทำลายลงอีกครั้ง
อืม
ประชาชนเขาเรียน
ครับ
จากโรงเรียนโรงใหญ่ที่สุดแต่ว่าคนเสื้อแดงเป็นแต่เพียงการนำอุดมการณ์นำข้อมูลข้อเท็จจริงเหล่านี้
อืม ครับ
ไปให้ถึงหน้าบ้าน ผ่านโทรทัศน์ ผ่านการขับเคลื่อนของมวลชนเท่านั้นเองแต่สถานการณ์ของภาพรวมเนี่ยมันอธิบายตัวเองอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ครับ อืม อืมครับคิดว่าพรรครัฐบาลเพื่อไทยจะถ้าหากว่าถึงที่สุดรัฐบาลเพื่อไทยอาจจะทำให้คนเสื้อแดงผิดหวังขบวนการคนเสื้อแดงผิดหวังอะไรคือปัจจัยบ้างที่อะไรคือปัจจัยที่อาจจะทำให้ขบวนการคนเสื้อแดงถอนตัวออกจาก ขบวนการหรือว่าจากพรรคเพื่อไทยฮะมีปัจจัยหรือมีเงื่อนไขอะไรที่ทำให้สุดท้ายแล้วคนเสื้อแดงอาจจะถอนตัวจากพรรคเพื่อไทย
ผมคิดว่ารัฐบาลท่านยังไม่ได้ลงมือบริหารเลย
ครับ
เราจะพูดเรื่องถอนตัวไม่ถอนตัวเนี่ยก็ดูจะเร็วเร็วและไกลเกินไป
อืม
เอาแต่เวียเอาแต่ว่า ในนามที่ผมเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นแกนนำคนเสื้อแดงด้วย วิงวอน
อืม
ต่อผู้บริหารวิงวอนต่อสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ครับ
ว่าขอให้ท่านได้นึกถึงหยดเลือดและคราบน้ำตาของพี่น้องผม ขอให้ท่านนึกถึงชีวิตและอิสรภาพที่พี่น้องผมได้เอาสละวางไว้ให้ในเส้นทางที่ท่านเดินมาเป็นรัฐบาลในวันนี้ ท่าน จะวิพากษ์วิจารณ์พวกผมอย่างไรไม่ว่า ท่านจะบอกว่าพวกผมหน้าตาดีไม่ดีอย่างไรเนี่ยไม่เป็นประเด็นที่พวกผมจะต้องมาแสดงความเจ็บปวดหรือตัดพ้อ แต่ขอว่าท่านอย่าทรยศต่อจิตวิญญาณของคนเสื้อแดง ท่านอย่าเหยียบย่ำการต่อสู้ของคนเสื้อแดง เพราะตราบใดก็ตามที่ ท่านยังไม่ทำอย่างนั้น เราก็จะยืนอยู่ แต่ถ้าท่านทำอย่างนั้น ผม ก็จะขอใช้เสรีภาพของนักต่อสู้
อืม
ไปยืนอยู่กับคนเสื้อแดงและผมมั่นใจว่าทั้งขบวนเราก็จะตัดสินใจแบบนั้น วันนี้ประชาชนเนี่ย เดินมาไกลเกินกว่าที่จะเอาการต่อสู้ของตัวเองเนี่ยไปผูกไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง เขาไม่ได้ผูกการต่อสู้ไว้กับนายณัฐวุฒินายจตุพรหรือใครก็ตาม เขาผูกการต่อสู้ไว้กับอุดมการณ์ประชาธิปไตย แล้วสิ่งที่เขาไปผูกไว้คือชีวิตคือเลือดเนื้อคืออิสรภาพคือการเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ ต้องเข้าใจว่าการต่อสู้ทั้งหมดที่ประชาชนเสียสละเจ็บปวดกันมา สี่ห้า ปี พรรคการเมืองที่ได้รับผลประโยชน์หากบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย
ครับ
คือพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรจะเป็นเช่นนั้นเพราะพรรคการเมืองเนี่ยควรจะได้ประโยชน์จากบ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
ไม่ใช่บ้านเมืองเป็นเผด็จการแล้วไปรับประโยชน์ไม่ใช่
อืม
แต่ ประชาชนเขายัง
อืม
ไม่ได้รับอะไรเลย
อืมครับ
เขาสูญเสียตลอดเวลาเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมกำลังจะทำแล้วเร่งด่วนทันที ก็คือ สัปดาห์หน้าผมจะนัดพรรคพวกทั้งที่เป็นสสและไม่เป็นสสแกนนำนปชคุยกัน
ครับ
แล้วจะชวนแกนนำนปชที่เป็นสสทั้งหลายเนี่ยครับ เอาตำแหน่งสสของเราเนี่ย ไปยื่นประกันตัว พี่น้องผมอีกร้อยกว่าคน
อืม
ที่ยังถูกคุมขัง
ครับ
ผมออกมาจากเรือนจำผมพยายามทำเรื่องนี้มาตลอด แต่ว่า ส่วนน้อยที่เราทำสำเร็จ
ครับ
ไปถึงต่างจังหวัดไปถึงไหนต่อไหนไปเป็นพยานศาลก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว แล้วเงินค่าประกันเนี่ยมันสูงฮะ คดีความคดีหนึ่งห้าแสนหกแสนแปดแสน
ครับ
ร้อยกว่าคนถ้าคิดเป็นเงินนี่ไม่รู้เท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นตำแหน่งสสของพวกผมได้มาจากการต่อสู้ของประชาชน
อืม
ผมก็จะเอาตำแหน่งนี้ครับไปแลกกับอิสรภาพของพี่น้องผมออกมา
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับก็คงจะรอดูกันต่อไปนะครับในการที่จะปล่อยบรรดาคนเสื้อแดงที่อยู่ในคุกให้ออกมาอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งการทำงานเพื่อ
ครับ
ประชาชนของรัฐบาลเพื่อไทยจะเป็นอย่างที่ได้พูดเอาไว้หรือไม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐวุฒิมากนะครับที่ร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Voice TV สถานีข่าวของคนรุ่นใหม่กับประสบการณ์และมุมมองที่สดใหม่ เทคโนโลยีที่ย่อโลกทั้งใบ
Voice News ในความคิดของผมคืออิสระทางความคิดในแบบที่ไม่มีกรอบ
เราคือสถานีข่าวที่ไม่หยุดที่จะคิดค้น ไม่หยุดที่จะสร้างสรรค์ ไม่หยุดที่จะยืนหยัดบนความถูกต้อง สถานีข่าวปลุกความ